จุนครับมาลูกมาไปแอบอยู่ใส่ แอบอยู่ใต้โต๊ะกลัวสิกลัวใครลูกโอ้ยบักหลา ย่านไผลูกงอนแงน จุนครับปะ เอาคือเขาไปอยู่ใต้โต๊ะค่ะเขาเป็นสิแหละ งอนพี่แดงการ์ตูนไปไหนลูก อันยามาฟอรี่ อันยามาก็มามา อันยามาก็มามาไปไหมลูกไปไหม ไปไหมลูกไปไหม ตายพี่แดงก็มาแล้วโอ้ยแล้วแต่เธอล่ะเอาพี่แดงเข้ามาการ์ตูนอยู่ไหนลูกการ์ตูนอยู่ไหนคะ แล้วการ์ตูนของหนูไปไหนลูก แล้วเลยอีแดงหืม แล้วเลยแดงแล้วเลยดังแหลมๆนี่แล้วเลย โอ้ยดังก็โดงก็ฝรั่งแท้หมาฝรั่งบ่ <laughs> ดังดังแหงนแหงนงอนงอนแท้ <laughs> จอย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 กักจอยเนี่ยดูสาวไผ่ทำไมลูกโอ้ยแล้วเลย ทำความสะอาดเขียนขาหาหำ เช็ดขี้หูขี้ตาไหนดูไหนดูสิเอาก็เป็นยังสั้นอันย่าหมู ยาโมไปบ้าอันย่าหมูอันย่าโมฟอรี่มาอันย่าหมู หนาวลมหนาววิ่งวิ่งแบงแบงแล้วหนาวได้หนาวดี โอ้ยไม่ได้เก็บบักเดือหลายมือแล้วค่ะพ่นนะ น้องมาแนงหมดก็มีหลายอยู่แต่บ่ทันได้เก็บอยู่มันนี่ จะพ่นนะดำๆแล้วค่ะเนาะ มาอากาศเริ่มจะเย็นแล้ว
มะเดื่อมะเดื่อ
เดี๋ยวสิกวดเฮียนกวดซ่านกะหกอัน พัดใบไม้เขามาแม่นผ้าอยู่ดอกล่มพัดใบไม้เขามา หกหกหกค่ะ กวดแล้ววังเมื่อวานก่อนนี่เนี่ยเรียบร้อยสะอาดสะอ้านหกอีกแล้วโอ้ยเมื่อยดูเด็กน้อยสองตัว พี่โจเวกับพี่แดง <laughs> ตั้งแต่โจ เวลคัมผลเด้อตะเออน่าหักเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็หักหมา โอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโจเวเนาะค่ะสิพาไปเบิ่งโจเวรูปหล่อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ขุดบักอึ ต้นบักอึใส่กระถางไว้จะเอาไปให้หมู่ค่ะ เขาว่ามันหลายปีว่ามันสิเป็นหน่วยเสียดายอย่างมันหนาวตาย จักสิย่างบ่ค่ะแต่ว่าซื่นอยู่เด้เปลี่ยนเรียบร้อยกระถาง เอากะเพรามาใส่นี่จักหน่อย ค่ะมันหลอดเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ ขามันหลอดคือกันจักสิหลอดบ่ดอกเฮ็ดไปตามกระย่างเจ้าของ น้องแดงมาแล้วเหรอลูกไปดูพี่แดงดีกว่า อีแดง โอ้ยแดงหน่อยเป็นอะไร เป็นอะไรแดงน้อย โหโหโหกันนะ เอาการ์ตูนมาถิ่มไว้แล้วก็ มา บักเขือคืนหน่วยบักใหญ่เลย เหี่ยวค่ะเบิ่งบักเขือใกล้สิแก่ละไปหาต่ำอ่ะจะไปต่ำกินก็สิแซ่บ เอาขี้ดิน นั่นมาใส่กับชายจักหน่อยจักสิย่างหมดสิได้ขุดออกหมดละมั้งมันหนาวละไหม เริ่มจะหนาวหนาวแล้วเริ่มจะขุดหนีละ ให้เบิ่งหน่วยนี่นะ หน่วยบักใหญ่บักเขือคืนเนาะโอ้ยบักเขือคืน จากหน่วยเท่านี้ก้อยหน่วยใหญ่ไปแล้วค่ะ ไม่จะสิแก่อะไรแต่เนี่ย โอ้ยไม่อยากผ่า มีแต่สิแก่อะไรแต่เนี่ยโอ้ยมะเขือมะเขือค่ะ กลับมามาไหมลูกไป จะอยู่ตรงนี้เหรอมันหนาวอ่ะลมเย็นจังแต่แม่จะมาเก็บขยะอยู่ไปกับแม่ไหมลูก กินข้าวกับแม่ไหมไปกินบิสกอตตี้กันไหม กินบิสกอตตี้อร่อยอร่อยกันไหมไปกินคุกกี้ดีกว่าไอ้แดงไม่ค่อยกินคุกกี้หรอกมิแต่น้องจุนกิน เป็นไรหรอก เป็นไรคิกะ แดงอย่าออกไปจากข้างนอกมันหนาวเลยเนอะลูกลมเย็นไวไวไวหรอก เย็นจังเลยลูกเอ้ยอากาศเริ่มจะเย็นแล้ว แล้วของหนูหนูเอามาทำไมเนี่ย เอามาแล้วก็ไม่เล่นขาบมาซื้อ ขาบออกมาไว้ซื้อ ขาบมาไว้ซื้อเฮ็ดตา ยันแต่น้อง น้องจูนแค่มาน้องจูนสิยุ่งหลายหลายต้องใส่เบิ่งยุ่งเด้อ เฮ้ย มันกินกันเว้ย แม่บ่อยากให้หนูอยู่ข้างนอกยุงมันหลาย ดื้อครับแม่บอกว่ายุงมันหลายแดง ตาตูตู ดำขังเนาะค่ะเนาะเจ้าว่ากล่องนี้ใส่ดำดำดำ จะกินขนมค่ะเนาะขนมที่เฮ็ดไว้ จะเอามากิน สองอันสามอันก็พอแล้วค่ะ หิวข้าวก็อย่าง อืม ก็นะผู้สาวบอกกันแตกสวดๆอยู่ค่ะ บอกกันเสมอเสมอน้ำโทรศัพท์ เฮ็ดยำวุ้นเส้นกินเนี่ย กินยำวุ้นเส้นใส่ถั่วงอกลงไปนิดหน่อย นะ ยำถั่วงอกจ้ายำใส่อันวุ้นเส้นจังหน่อย แต่แซ่บเนาะค่ะเนาะ ยำไปทั่วไปที่ผักบ่มีเนาะค่ะนะใส่ผักแป้นลงไปนิดนึงหอมบ่มีสะแต่ว่ากะ มีมะเขือเทศอยู่มีพริกพริกในสวนนี่แหละ เป็นตาแซ่บอยู่เนาะค่ะเนาะ กินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะ มีหมูพร้อมค่ะ ในจอ กินข้าวกับหมู <laughs> แต่แสบนะคะเนาะไปกินข้าวแล้วนะคะเนาะกินข้าวแล้วไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ